ไอ้ตังสี่สิบไงไอ้แพ้มันรับเร็วอยู่แล้วไอ้สัสมึงเชื่อกูดิ
เออ ไปเรื่องเปิดลำโพง
เปิดระบบ
อ้าววัยรุ่น ชวนกูไปดูแบทแมน
เออ
เหรอ
หรอจิมมี่เปรี้ยวตีน หรอ
เหรอครับ
มีอะไรครับ
มีอะไรครับที่อะไร ฮัลโหล
มึงโทรมาทำคุยแหละหรอดีไหมเนี่ย
กูโทรมาโทรมาพ่อไงเฮียกูยังไม่โทรเฮียเลย
ไอสัตว์ก็มึงมันขึ้นมึงโทรมากูก็กดรับ
กูโทรเฮียอะไรยังไม่ได้โทรเฮียอะไรกูนั่งเล่นคอมอยู่เนี่ยกูก็งงมึงโทรมาทำเฮียอะไร
มึงอะโทรมาไอ้จิมไอ้เหี้ยกูก็เลยรับสาย
เดี๋ยวนะ ไอ้จิมไอ้จิมเฮียอะไรเนี่ย
เอ้า
มึงมึงเมากาวเฮียอะไรนี่ขึ้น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 เฟซที่เขียนแล้วไม่เป็นเสียงมึง
เดี๋ยว อันนี้มึงใครเนี่ย
มึงอะใคร
เอ้า เอ้า กูแป๊ะไงมึงใคร
โอ้ เฮียนี่มึงมึงเมาเหรอหรือว่าอะไร
อ่ะไอ้เหี้ยตัง มึงดู
เอ้า อ่ะมึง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 แหกตาดูนะไอ้เหี้ยเกมพ่อมึงอะไอ้สัตว์มึงบ้าวะเนี่ยแล้วขึ้นเป็นไอ้เหี้ยเขียน
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วมึงดู
อ่ะแล้วมึงดูแล้วมึงดูไม่ขึ้นไปเหี้ยเขียนมึงดูมึงดูมึงแหกตาดูไอ้ควาย
แล้วมึงดู เอาไอ้ตังเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วกูขึ้นเป็นเหี้ยจิมมึงขึ้น
โวยวาย ปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
เป็น ไอ้เหี้ยเฟซบุ๊กมันโคตรเอ๋อเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
กูคือกูเห็นแล้วว่าพวกมึงอะอยู่ในดิสน่าจะเล่นเกมมันอยู่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
กูก็งงเหี้ยจิมโทรมาทำเหี้ยอะไรวะ
อ๋อแต่คือได้ยินเป็นเสียงกู
เออกูงงไอ้เหี้ยทำไมเสียงเหี้ยจิมมันแปลกๆวะกูก็ถามโทรมาทำเหี้ยอะไรเหี้ยจิม
เออ
ว่าเฟซบุ๊กเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วคือมีเขียนกูทักเลยว่าจะชวนกูไปดูแบทแมนเหรอไอ้สัตว์ อ๋อไอ้เหี้ย
ที่รั่วชิบหายเลย
เหี้ยกูเข้าเฟซไปสัตว์เอ้ยเข้าเข้า Discord ไป
เออ